ฉันต้องไปตีกลองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องอยู่ตัว 50 บาทนะคะสีแดง
ตามราคานะครับมี 100 80 60 40
แล้วก็สีแดงราคา 100 บาท 100 บาท ก็สีม่วง
โอ้อันนั้น20 บาทบาทครับ80โอ้ แบบสวยนะครับ จะมี ดาวเรื่องเนาะ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลดงวงแห่ นะครับ และก็ผู้อำนวยการโรงวาดวัดมงคลโกวิทารามนะครับท่านก็
สวัสดีนะครับวันนี้อยู่ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนเนาะมื้อนี้มีโอกาสมา
ที่ยังไม่ นะคะ ก็มี
ห้วยวังนองนะครับ ของจังหวัดอุบลเนาะมื้อนี้มีประเพณีการลอยกระทงนะครับ
และ
ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
มา เพื่อหน้ากระทงลอย
ปีนี้ก็ถือว่า จัดยิ่งใหญ่คือกันนะครับห้วยวังนองก็เป็นอีกหม่องหนึงนะครับ
ฟังคำที่ ก็เก่า
ที่เพิ่นจัดซุปีเนาะแล้วก็มีการแสดง
เราสถานแสดงขอบกล่าวคำเชิดปุ๊บนะคะ ขอให้เป็น
ส่วนไผจะลอยกระทงเนาะต้องไปลอยอยู่ฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยว
กันนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่นด้วยยิ่งดีเบอร์โทรศัพท์
ขออนุญาต ไปลอยกระทงนะครับ
ที่อยู่ด้วยนะคะที่อยู่นะคะ
วันนี้ผมก็เตรียมมานะครับเฮ็
พัดลงใช่
ดมาจากบ้านพุนละนะครับเพื่อที่จะ
เผื่อยิ่งดึกยิ่งแบบว่าคนเริ่มหนาแน่นอะไร
เอาเขาไปลอยนะครับ
ใช่แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านได้
ของกินของใส่กระไรนะครับ ตอนนี้ก็ ลอยกระทงเนาะตอนนี้บรรยากาศยังบ่ทันได้ค่ำแห้งนะครับ คนก็จะหน่อยๆจังหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้เตรียมกระทงมาเนาะนะครับ ก็เฮ็ดเอง เฮ็ดมาจากบ้านนะครับ เหรียญสามเหรียญ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ มีไอ้ หมากระผู้ นะครับ ไปเดี๋ยวลอยกระทงร่วมกันพี่น้อง จะดับพี่น้อง เทียนดับนะครับล่มมัน บ่ได้อีหลีนะครับล่มพี่น้องล่ม บรรยากาศโดยรอบนะครับ ของห้วยวังนองเฮา ฝั่งนั้นก็สิมี ร้านอาหารคือกันนะครับฝั่ง ไปทางนี้ก็ยาวเหยียดเลย ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมานะครับ บรรยากาศแถวนี้ก็มีกระทงขายนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ โอ้พญานาค พญานาคจะบาทครับ80โอ้ แบบสวยนะครับ จะมี ดาวเรื่องเนาะ80นะครับถือว่าสวยนะครับ ให้มากแบบ ราคาแบบแพงจักหน่อยนะครับแต่ก็ได้งามจังซี่นะครับ80 บาท อันนี้ก็มีคือกัน
สีไม่แตก
โอ้ผมเห็นนี่แปลกแห้งไหมครับ
มีสีอะไรบ้างคะครูอีทสีฟ้า
คือว่าจะเป็น
มีคูปองสีฟ้านะคะ
สีฟ้านี่ราคา50 บาท
โอ้
50 บาทนะคะ
ตามราคานะครับมี
ก็สีแดง
แล้วก็สีแดง
100 80 60 40
ราคา 100 บาท
100 บาท
โอ้อันนั้น20 บาท
ก็สีม่วง
แล้วก็สีม่วง
ย่อมเยา
ราคา500 บาท
อันนี้มันละลายน้ำบ่ครับ
500 บาท
สีตามแบงค์
ละลายน้ำค่ะไปละลายน้ำเลย
โอ้สีตามแบงค์เพื่อจะได้ไม่สับสนเนาะ
อ๋อไปละลายน้ำ
แม่นค่ะ
จะได้ซื้อถูกเนาะ
โอ้
เป็นอาหารป่าค่ะ
ค่ะ
อ๋ออาหารปลา
การนับคะแนนก็คือจะเป็นสีฟ้า
แม่นจ้ะอาหารป่าพวกนี้อาหารป่า
ค่ะและนั่นก็คือกระบวนการของการ
มันจะละลายน้ำเลย
เป็นเตา
ประกวดขวัญใจนางนพมาศที่เราจะต้องยึดจาก
อันนี้ก็เตาใหญ่อันนี้ก็เป็นเป็ดนะครับ ตามใส่ราคาเนาะโอ้
จำนวนดอกไม้ที่นางงามจะได้รับใช่ไหมคะในค่ำคืนนี้
40 60 80 100 บาทนะครับ หรือว่ามักแบบประหยัด
วัดกันเลยว่าส่งใจมาและส่งดอกไม้กันมาใช่ไหมคะ
ก็มี 20บาทโอ้ เป็นอาหารปลาพร้อมนะครับโอ้ดีๆนะครับ
คณะกรรมการของเราก็เตรียมคูปองไว้ให้เลยนะคะ
รักษาธรรมชาติเนาะขอบคุณหลายๆครับ
เจ้าหน้าที่เราพร้อมนะคะพร้อมนับดอกไม้
พร้อมค่ะ
โอ้กระทงมีหลาย
พร้อมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฉันดูดอกไม้
แบบนะครับ บรรยากาศงานลอยกระทงนะครับ ก็คล้ายๆ เป็นตลาดนัดเนาะ ของซื้อของขายกันหลายนะครับ เพราะว่าจะเป็นลูกชิ้นแน่ก็มีนะครับ ของกินหลายเดี๋ยวผมสิหาแนวกินนะครับ หิวเข่าวอยู่ตอนนี้ โอ้มีหอดซูชิ5 บาท 5 บาท ส่วนนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ ข้างหน้าก็สิเป็นน้ำดื่มปลาหมึกโอ้หลายครับของกินเนาะของใส่ก็มีนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ งานนี่ลอยกระทงนะครับ ของห้วยวังนองนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ตอนนี้ก็ลอยเรียบร้อยเดี๋ยวผมสิพาย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
แข่งส่งเข้าประกวดต้องไม่ยอมน้อยหน้าแน่ๆคุณ
ตอนนี้คนก็เริ่มหลายนะครับ มาลอยกระทงกัน
ต้องเตรียมความพร้อมมา
ว่าปีนี้จะเป็นยังไง
รู้สึกว่าณบริเวณคุยเริ่มเห็นนักแสดงแล้วอ่ะ
ว่ากันเป็นกระทงแบบแปลกๆเนาะ
นักแสดงเริ่มแล้ว
ใช่ไหม
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
เราเริ่มเห็นนักแสดงแล้ว
หลายหม่องหลายบอนก็สิเคยเห็นแล้วล่ะ
หลาย
แต่
ค่ะ
ท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตา
ว่า ผมเองเพิ่งเคยเห็นนะครับ
ก็เป็น อสม
เป็นอาหารป่าพร้อมมาสั่นนะครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
สุดท้ายกระทงก็สิมาอยู่แถวนี้นะครับ คิดเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะยามลอยกระทงนะครับ ก็ต้อง สิมีการหยังก็เก็บเหรียญเพิ่นเอิ้นนะครับ ตะกี้เก็บเหรียญม่วนได้พี่น้องนะครับ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยเห็นเด็กๆเนาะเพิ่นมาเก็บเหรียญปานใดนะครับ น่าจะเป็นบางหัวค่ำฝนตกละมั้งหรือว่าดึกๆจังจะมานะครับ ผมสำหรับประเพณีลอยกระทง
ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ พร้อมค่ะพร้อมตลอดเลยทุกปีเจ้าหน้าที่เราต้องมาเตรียมพื้นที่เพื่อประชาชนที่จะมา
ของห้วยวังนองอุบลปีนี้นะครับกับ บรรยากาศคนกะหลายนะครับ กะ อย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจะน้อยนึง
ลอยกระทงในวันนี้
เดี๋ยวจะไหนผมสิขอตัวอนุญาตกลับ
จะได้เป็น
ใช่เราก็คงดูแลแม่น้ำลำธารให้สวยงามเสมอ
บ้านก็เด้อพี่น้องบัดนี้นะครับกะขอบพระคุณทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมและฟังผมนะครับบ่าวนนท์อีสานมักม่วน
นะคะ
เราก็เพิ่งจะเสร็จรอบกองไปนะคะ
เอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจังมาบอกกับผมอีกทีหนึ่งสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีเนาะ จากจิตอาสาของเรา
ขนาดว่าถึงแม้ว่าผักตบจะเกิดขึ้นมาตลอดทุก
ครับ